สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซูกัสก็อยู่ที่พัทยานั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ พวกเรานะคะมาฉลองยอดขายทะลุเป้าค่ะ กับทีม Mazda Bestsmile กับ Top Sales ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาขึ้นเรือยอชต์กันค่ะ และจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค้านะคะที่ไว้ใจให้ Bestsmile ดูแล แล้วก็ขอบคุณทีมขายนะคะที่ทำผลงานให้พวกเราได้มาสนุกกันแบบนี้นะคะ ที่ปรึกษาการขายหรือว่าทีมขายท่านไหนสนใจร่วมงานกับเรานะคะ สนุกแน่นอนค่ะ พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ แล้วมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันค่ะ